สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแปดคู่วันนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ คู่แรกครับ อี เอฟ แอล League ทู Chesterfield พบกับ Doncaster Rovers ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ พิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วผมมองว่า Doncaster Rovers นั้นดูเฉียบคมกว่าครับ มีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะ Chesterfield ที่ช่วงหลังนั้นฟอร์มจืดฝืดไปหน่อยนะฮะในช่วง ห้า นัดหลังที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Doncaster Rovers ครับ คู่ที่สองครับโคปาเดเรเรอัลโซเซดาดเจอกับโอซาซูน่าในเวลาตีหนึ่งครึ่งช่วงหลังนั้นแกว่งไปหน่อยนะครับสำหรับเรอัลโซเซดาดเจ้าบ้านวันนี้ครับส่วนทางกับโอซาซูน่าที่ยังรักษาสถิติไร้พ่ายมาต่อเนื่อง สี่ นัดแถมในรายการนี้พวกเขาเก็บเรียบชนะมาตลอด สี่ นัดก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะผมเชื่อว่าโอซาซูน่านั้นดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโอซาซูน่าครับคู่ที่สามครับบาเลนเซียเจอกับบาร์เซโลนาในเวลาตีสามครึ่งผมมองว่าบาร์เซโลนาช่วงหลังนั้นแข่งติดกันเยอะไปหน่อยนะครับและนัดล่าสุดก็แผ่วลงไปอย่างที่เห็นกันว่าทำได้เพียงแค่เฉือนเอาชนะอลาเบสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นวันนี้ต้องมาเยือนบาเลนเซียที่เมื่อเจอกันในบ้านของบาเลนเซียเนี่ยห้านัดที่ผ่านมามีเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับที่บาร์เซโลนาชนะไปเกินหนึ่งประตูนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปบาเลนเซียครับคู่ที่สี่ครับเบลเยียมคัพรอยัลอันเวิร์บเจอกับอันเดอร์เลชในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีรอยัลอันเวิร์บนั้นเล่นในบ้านได้ดุดันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสี่นัดที่ผ่านมาที่ต้องเฝ้าระวังจากทุกรายการนะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับแถมในรายการนี้พวกเขาชนะเซนกิลุสมา ห้าหนึ่ง ชนะ เค เอ็ม เอส เค เดนเซ่มา หก ประตูต่อหนึ่งเล่นในบ้านนั้นยิงค่อนข้างเยอะนะครับเชื่อว่าทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่าครับที่จะคว้าสามแต้มได้เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปรอยัลอันเวิร์บครับคู่ที่ห้าครับสวิสซูเปอร์ลีกบาเซลเจอกับลูเซนในเวลาตีสองครึ่งครับคู่นี้ฟอร์มดีสูสีกันพอสมควรนะครับรวมไปถึงฟอร์มแล้วก็ผลงานใกล้เคียงกันอันดับบนตารางก็อยู่ติดกันด้วยนะครับผมมองว่าสูสีกันมากกว่าครับสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลูเซนครับคู่ที่หกครับวินเทอร์ทูเจอกับ เอฟ ซี ซูริกในเวลาตีสองครึ่งถึงแม้ว่า เอฟ ซี ซูริกจะมีผลงานที่ค่อนข้างย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาครับแต่การที่มาเจอกับทีมท้ายตารางอย่างวินเทอร์ทูในวันนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสถิติการเจอกันช่วงหลังซูริกนั้นก็ทำได้ดีกว่าด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป เอฟ ซี ซูริกครับคู่ที่เจ็ดครับคู่เด็ดประจำวันนี้ผมเลือกมาจากรายการ อี เอฟ แอล Cup นะฮะลิเวอร์พูลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่สนามแอนฟิลด์ในเวลาตีสามครับและผมก็มีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม ยี่สิบ ตัวครับมาแจกกันด้วยนะฮะกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่าลิเวอร์พูลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับและอย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนตีสามนะครับส่วนทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะฮะส่วนทิศทางและก็โจทย์ที่จะไปในคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้อีกทีก่อนสองทุ่มเฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่แปดครับในรายการดัชคัพอาเซนมาเจอกับ Quick Boys ในเวลาตีสองครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมามืดอย่าง Quick Boys ที่มาถึง รอบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรองกว่าอาเซตอัลมาอยู่ค่อนข้างเยอะครับแต่ก็เชื่อว่าพวกเขาก็น่าจะสร้างความลำบากและก็กดดันให้กับเจ้าบ้านได้พอสมควรเลยครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายแน่ๆสำหรับเกมวันนี้ของอาเซตอัลมาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Quick Boys ครับและนี่คือทั้งหมดแปดคู่ประจำวันนี้นะครับยังไงก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจของทุกๆท่านดูอีกทีสำหรับแปดคู่ที่ผมเลือกมาฝากกันในค่ำคืนนี้ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงคืนนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราไปลุยกันที่บอลสดกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมาเชียร์ไปด้วยกันนะฮะในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเข้าไปรอกันก่อนได้เลยโดยทางเข้ากลุ่มผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบครับและถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะฮะส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ